สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ช่องของเราก็จะมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงบันเทิงเกาหลีนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงวง Babymonster นะคะ ที่เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยมีการปล่อยทีเซอร์นะคะ เพลงล่าสุดที่ค่าย วาย จี กำลังจะเปิดออกมานะคะ นั่นก็คือเพลง Forever นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าสมการรอคอยนะคะ แค่ทีเซอร์แบบแป๊บเดียวค่ะ ตอนนี้ผ่านมาไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ยอดวิวทะลุไปหลายแสนแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยนะคะ มีความฉีกแนวออกไปนะคะ จากการทำแนวเพลงของค่าย วาย จี นะคะ เหมือนกับว่าออกแนวเจ้าหญิงนะคะ ที่อยู่ในปราสาท แล้วก็เรียกได้ว่าอยู่ในห้องนะคะ ที่เป็นโถง แล้วก็มีการคาดเดาด้วยนะคะว่าคนที่จะอยู่ในท่อนแรปเนี่ยนะคะ ก็คือซิกิต้านะคะ หรือว่าแคนนี่ของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยใส่ชุดขน fur นะคะ ใครที่ใส่ชุดขน fur ตอนนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่านะคะ กลายเป็นผู้ที่อยู่ในท่อนแรปของเพลงนั้นๆ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการคาดเดาค่ะ แม้แต่พวกสื่อนะคะต่างๆที่อยู่นะคะนอกเหนือจากไทยแล้วก็เกาหลีเนี่ย ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้กันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ว่าใครจะได้เป็นแรปเปอร์นะคะ ในเพลงนี้นั่นเองค่ะ ก็คนที่ถูกจับตามองที่สุดก็น่าจะเป็นแคนนี่หรือว่าซิกิต้าของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็มีการรายงานข่าวออกมาด้วยนะคะ ว่าแบบการออกแบบท่าเต้นของเพลงนี้เนี่ย น่าจะเป็นฝีมือของนะคะอ่าบาดาลีนะคะ แล้วก็นาอินนะคะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ย อัปเดต ไอ จี Story นะคะ เกี่ยวกับ เอ็ม วี เพลงของ Babymonster ที่ชื่อว่า Forever นะคะ ก็เลยทำให้มีการคาดเดากันไปต่างๆนานาค่ะ ว่าบาดาลีกับนาอินนะคะ น่าจะเป็นคนที่ช่วยออกแบบท่าเต้นให้กับเพลงนี้นั่นเองค่ะ แต่เราก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนที่ผูกพูดถึงนะคะในทีเซอร์เพลงนี้มากที่สุดก็น่าจะเป็นซิกิต้านะคะ ที่เธอออกมาเฉิดฉายในชุดสีขาวนะคะ ฟ้าแล้วก็มีขน fur อยู่ด้านหลังค่ะ ที่เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยลุ้นว่าอยากให้เธอเนี่ยเป็นแรปเปอร์ของเพลงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีภาริตานะคะ ที่อยู่บนเตียงนอนค่ะ ที่เรียกได้ว่าอยู่ในลุคนะคะ คุณหนูสวยหวานเลย แล้วก็สวยสง่างามมากๆนะคะ คือเราก็ยังคาดเดา เอ็ม วี ของเพลงนี้ไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็มีการคาดเดากันไปต่างๆนานาค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่านะคะ ประธานหยางเนี่ยก็ทำ เอ็ม วี นะคะ ออกมาแบบฉีกแนวออกไปค่ะ ทำให้เหมือนแบบว่า มีรองเท้าแก้วคู่หนึ่งนะคะที่เหมือนกับต้องการรอคอยเจ้าหญิงเนี่ยนะคะมาสวมใส่อะไรแบบนี้เลยนะคะคือทุกคนเนี่ยก็ขนลุกกันตั้งแต่เห็น teaser เลยนะคะแล้วก็ทำให้ เหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยเอา teaser นี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะคะว่าใครจะเป็นแรปเปอร์นะคะใครจะ เป็นผู้ออกแบบท่าเต้นอะไรแบบนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะ มันจะมีฉากฉากหนึ่งค่ะที่ น้องๆนะคะได้ เหมือนกับว่าอยู่ในห้องโถงที่เหมือนเป็นห้องเจ้าหญิงอะค่ะแล้วก็มีการเดินลั้นลากันออกมานะคะโดยมี แคนนี่นะคะนั่งอยู่บนเอ่อเขาเรียกว่า เหมือนเป็น จุดนะคะวางกระเป๋านะคะแล้วเธอก็นั่งออกมาอยู่ตรงกลางค่ะแล้วรุกกะออนนี่เนี่ยนะคะก็ เอ่อเปิดตัวออกมาใน เอ็ม วี แล้วก็ teaser ของเพลงนี้นะคะอย่างจึ้งมากนะคะปังมากค่ะแล้วก็สวยมากนะคะเรียกได้ว่า ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยนะคะลุ้นไปตามๆกันเลยค่ะว่าเพลงนี้เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนและที่สำคัญมีอีกหนึ่งจุดนะคะที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยนะคะได้เห็นค่ะนั่นก็คือเป็นรูปของประตูนะคะที่เรียกได้ว่า มีเลข สี่ศูนย์หนึ่ง อยู่ในนั้นนะคะแล้วเขียนว่า Baby Monster Member Only นะคะ ก็เรียกได้ว่าความหมายของเอ่อเลขหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะคะก็น่าจะหมายถึงเป็นวันที่พวกเธอเนี่ยได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะคือ วันที่ หนึ่งเมษายนนะคะก็เรียกได้ว่ามีการคาดเดากันอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเลขห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ยน่าจะมีความหมายแน่นอนค่ะแล้วก็น่าจะเป็นวันเดบิวต์อย่างเป็นทางการของ Baby Monster ทั้งวงนั่นเองนะคะ มีคนเอาไปตีหวยใบ้หวยกันด้วยนะคะแฟนคลับนะคะ อันนี้ก็ต้องลองซื้อลองคาดเดากันเองนะคะ เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยนะคะก็จะออกมาในรูปแบบไหนฝากติดตามแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ Baby Mon- Baby Monster ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่องของเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวคราวอะไรคืบหน้าเราจะมารายงานให้กับทุกคนได้ฟังค่ะ